จริงๆวิถีชีวิตของพระน่ะ พระพุทธองค์ทรงให้พระนั้นแบกภาระน้อยที่สุด อยู่ง่ายกินง่าย ไม่มีครอบครัว เป็นการทำตัวเองให้มีภาวะที่เรียกกันว่าสัลลหุกวุตติ แปลว่า มีชีวิต ที่มีสภาพคล่อง สัลลหุกวุตติแปลว่ามีวิถีชีวิตที่มีสภาพคล่อง สภาพคล่องนั้นเพื่ออะไร เมื่อเราไม่ต้องแบกภาระเรื่องทำมาหากิน <coughs> เรื่องผลประโยชน์เรื่องบริหารจัดการ บริษัทบริวาร เราก็จะมีความคล่องตัวและเอาความคล่องตัวนั้นมาหนึ่ง ฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง เมื่อฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง จนมีทั้งภูมิรู้ภูมิธรรม เต็มเปี่ยม จากนั้นก็จะมีความคล่องตัวในการ แบ่งปันธรรมะให้กับชาวโลก ฉะนั้นวิถีชีวิตของพระนั้น เชื่อมกับสังคม ในบทภาวนาบทหนึ่ง ซึ่งพระพุทธองค์ทรงแนะให้พระใหม่ทุกรูปพิจารณา จะมีอยู่บทหนึ่งว่า ปรปฏิพัทธาเมชีวิตัง แปลว่าพระภิกษุทุกรูป พึงพิจารณาเนืองๆว่าชีวิตของเรานับเนื่องอยู่กับผู้อื่น และดังนั้น เราจึงต้องทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย เห็นไหม วิถีชีวิตของพระนั้นเชื่อมโยงอยู่กับสังคมตลอดเวลา ตื่นเช้ามาเราก็ต้องไปบิณฑบาตเพื่ออะไร เพื่อจะได้โปรดญาติโยมญาติโยมได้เห็นพระ ได้สนทนาธรรมกับพระ นี่คือวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับสังคมโดยอัตโนมัติ แล้วก็เวลาเรา รักษาศีลปฏิบัติธรรม พระองค์ก็สอนว่า จตุปัจจัยทายธรรมที่เขามาให้เรานั้น เราจะคู่ควรกับการรับก็ต่อเมื่อเรา ทำหน้าที่ ท่านต้องรักษาวินัยนะ ถึงจะคู่ควร แก่การได้ใช้สิทธิ์ในการบริโภคข้าวปลาอาหารของชาวโลก หน้าที่และสิทธิ์ต้องมาคู่กัน พระที่จะได้รับกฐินท่านต้องจำพรรษาถ้วนไตรมาสท่านต้องทำหน้าที่ของท่านก่อนจำพรรษาถ้วนไตรมาส เมื่อจำพรรษาถ้วนไตรมาสท่านมีสิทธิ์ รับผ้ากฐินที่โยมนำมาถวาย เห็นไหม ก็จะเห็นว่ามีความเชื่อมโยงกับสังคมโดยตลอดวิถีชีวิตของพระเชื่อมโยงกับสังคม ทั้งทางกายภาพ และทั้งชีวภาพ ทั้งชีวภาพก็คือ ทุกคืนทุกวันที่ท่านปฏิบัติสมาธิภาวนานั้น ท่านต้องแผ่เมตตาให้ชาวโลก ฉะนั้นเราจึงมีธรรมเนียมว่าหลังจากปฏิบัติสมาธิภาวนาเสร็จเราจะต้องแผ่เมตตา ให้สรรพชีพสรรพสัตว์ทั่วทั้งสากลโลก การปฏิบัติธรรมของเรานั้นไม่ใช่การปฏิบัติธรรมอย่างเป็นเอกเทศอยู่ในจักรวาลนี้ แต่เป็นการปฏิบัติธรรม ก็เพื่อที่จะได้ค้นพบสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็นำสิ่งนั้นช่วยปลดเปลื้องชาวโลกให้ปลอดพ้นจากความทุกข์ นอกจากนั้นพระองค์ก็สอนเอาไว้ว่า วัดกับบ้าน ต้องมีระบบความสัมพันธ์ แบบบุญกุศล นั่นก็คือ บ้านให้ทาน วัดต้องให้ธรรม พูดอีกอย่างหนึ่งว่า ชาวบ้านอวยทานชาววัดอวยธรรม เห็นไหม บ้านกับวัดต้องพึ่งพากันตลอดเวลา ฉะนั้นวิถีชีวิตของพระ เป็นวิถีที่ไม่อาจแยกขาดออกจากสังคม เมื่อไรก็ตามวิถีชีวิตของพระแยกขาดออกมาจากสังคมเมื่อนั้นจะเกิดอันตราย เมื่อชาววัดไม่ถูกตรวจสอบโดยชาวบ้าน พระก็จะประพฤติวิปริต นอกพระธรรมวินัย ก็จะสอนนอกพระธรรมวินัย แล้วก็จะประพฤติวิปริตจากพระธรรมวินัย สังคมคฤหัสถ์หรือสังคมชาวบ้านเมื่อไม่ถูกตรวจสอบโดยพระ ซึ่ง เป็นกลุ่มบุคคลที่ถือกันว่าเป็นสถาบันตัวอย่างทางจริยธรรม ผลก็คือชาวบ้านก็จะมีชีวิตโดยไม่คำนึงถึงศีลธรรม ก็จะหนักไปในแง่ของการสมาทานลัทธิวัตถุนิยม เหมือนที่กวีว่าไว้ จำก็เพื่อลืมดื่มเพื่อเมาเหล้าเพื่อโลก สุขเพื่อโศกหนาวเพื่อร้อนนอนเพื่อฝันชีวิตนี้มีค่านะควรรักกันรวมความฝันกับความจริงเป็นสิ่งเดียว พูดง่ายๆว่าชาวบ้านก็จะไม่คิดอะไรมากกินขี้เป้นอน แล้วก็ใช้เสรีภาพโดยไม่ต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบ ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงขอบเขตไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงศีลธรรมจริยธรรม ก็จะหนักไปทางวัตถุนิยมที่ ให้ความสำคัญแก่ความมั่งคั่งพรั่งพร้อมทางวัตถุและเสรีที่จะตามใจกิเลส ไม่สนใจสิ่งต่างๆซึ่งเป็นมิติทางจิตวิญญาณแม้แต่ศีลธรรมก็จะถือว่า เป็นส่วนเกินของชีวิตมนุษย์ เห็นไหม ฉะนั้น ชาววัด ถ้าไม่ถูกตรวจสอบโดย ชาวบ้าน ก็จะสอนนอกธรรมนอกวินัยและประพฤติวิปริตจากพระธรรมวินัย ชาวบ้านถ้าไม่ถูกตรวจสอบโดยชาววัดก็จะดำรงชีวิต ตามใจกิเลส ยึดติดถือมั่นสมาทานอยู่ในลัทธิวัตถุนิยมบริโภคนิยม จนหน้ามืดตามัว สุดท้ายก็มีแต่ ความทุกข์ ไม่มีพัฒนาการทางปัญญาที่สูงขึ้น ถือเอาว่าความมั่งคั่งพรั่งพร้อมทางวัตถุก็ดี ถือเอาว่าเสรีภาพในการกินดื่มสืบพันธุ์ก็ดี เป็น อรรถประโยชน์หรือความหมายสูงสุดของการมีชีวิตอยู่ในโลก ซึ่งในทางเป็นจริงพระพุทธศาสนาเราถือว่า ปัจจัยไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด ของการมีชีวิต แต่เราบริโภคปัจจัยประดามีเพื่อที่จะให้เรามีความสะดวกสบายในการดำรงชีวิตและหลังจากนั้นเอาวันเวลาที่เหลือนั้นอุทิศตน เพื่อพัฒนาจิตวิญญาณให้ประเสริฐเลิศล้ำยิ่งยิ่งขึ้นไป วัตถุเป็นเพียงเครื่องมือ ของการพัฒนาทางจิตวิญญาณเท่านั้น แต่โลกที่หันหลังให้กับศีลธรรมจริยธรรมจะมองว่าวัตถุนั่นแหละ คือความหมายของการมีชีวิต นอกจากนั้นการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนาก็เพื่อสังคม พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ชัดเจนว่า ธรรมะของพระองค์นั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อความ สุขความเจริญของสังคม ทรงแนะนำให้พระสงฆ์สังคายนาพระธรรมวินัยของพระองค์ ก็ไม่ใช่เพื่อที่พระพุทธศาสนาจะมั่นคงนะ ไม่ใช่แต่เพื่อที่ธรรมะจะได้หยัดยงอยู่ในสังคมแล้วก็อำนวยประโยชน์สุขให้แก่ สังคมหรือมวลมนุษยชาติต่อไป และประการสำคัญที่สุด การ ทำงานเพื่อสังคม การอุทิศตนเพื่อสังคม การเบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ เป็นดัชนีชี้วัดความเป็นสัมมาสัมพุทธะ คือถ้าสัมมาสัมพุทธะเนี่ยนะถ้าไม่มี จิตวิญญาณในการรับใช้สังคมนะ ไม่ได้เป็นนะ พระพุทธเจ้ามี4ประเภท 1. สัมมาสัมพุทธะ 2. ปัจเจกพุทธะ 3. อนุพุทธะและ 4. สุตตพุทธะ สัมมาสัมพุทธะก็คือ ผู้ที่ตรัสรู้แล้ว อุทิศตน ทำงานเพื่อชาวโลก เหมือนคำกล่าวที่ว่าบุคคลนิพพานทำการเพื่อโลก ฉะนั้นหลังจากตรัสรู้แล้วเนี่ยจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงใช้เวลา 49 วัน ทรงทบทวน สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ แล้วช่วงหนึ่งของการทบทวนนั้น พระองค์ก็จะถามมโนธรรมสำนึกของพระองค์เองว่า สิ่งที่เราตรัสรู้นี่มันลึกซึ้ง เห็นได้ยาก ไม่ใช่วิสัยแห่งการเข้าถึงโดยใช้ตรรกศาสตร์หรือ พุทธิปัญญา อันหมายความต่อมาว่า ไม่อยู่ในฐานะของการเข้าถึงด้วยการใช้เหตุผลตามปกติ บัณฑิตเท่านั้นจึงจะเข้าถึงได้ พระองค์ก็ถามตัวเองว่าในเมื่อมันลึกซึ้งและเห็นได้ยากขนาดนี้เราควรจะสอนดีไหม และจิตดวงหนึ่งของพระองค์ก็ตอบว่าควรจะสอน เพราะจะมีคนบางกลุ่มที่สามารถเข้าถึงสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ได้ จากนั้นตัดสินพระทัย ออกเทศออกสอนและเป็นจุดเริ่มของพระพุทธศาสนาเห็นไหม ฉะนั้น Engage Buddhism การคำนึงถึงประโยชน์สุขของสังคม เป็นจุดเริ่มของการเป็นสัมมาสัมพุทธะ ปัจเจกพุทธะก็คือผู้ที่ ตรัสรู้แล้วตื่นรู้แล้ว แต่ไม่สอน ฉะนั้นฝรั่งก็จึงแปล private Buddha silence Buddha พระพุทธเจ้าเงียบ นะ รู้ธรรมเหมือนกันแต่ไม่ประดิษฐานศาสนาไม่สอนคน ต่อมาอนุพุทธะประดาพระอรหันตสาวกทั้งหลาย รู้ตามแล้วก็สอนตามพระพุทธองค์และ สุตตาพุทธะก็คือนักปราชญ์ราชบัณฑิต ผู้เป็นดุจดังขุมคลังแห่งธรรมะของพระพุทธองค์ ก็นับเนื่องว่าเป็น พุทธะชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ และท่านเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เทศล้วนแล้วแต่สอนเหมือนกัน จะเห็นว่า ในบรรดาพุทธะสี่ประเภทนี้ ผู้ที่จะได้ชื่อว่าเป็นสัมมาสัมพุทธะก็คือ จะต้องมีเจตนารมณ์ ในการ เอาสิ่งที่ตัวเองตรัสรู้หรือตื่นรู้นั้น ไปยังประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติและเทวดา ฉะนั้นขอบข่ายของ Engage Buddhism ในพระพุทธศาสนา ไม่ได้หมายเฉพาะมนุษย์เท่านั้น แต่หมายถึงอะไร มนุษย์ เทวดา มาร พรหม ครบหมดเลย พระอาจารย์ใช้คำว่า เพื่อประโยชน์แก่สรรพชีพและสรรพสัตว์ สรรพชีพก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตประดามีทั้งหมด ไม่ว่าเราจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตาม สรรพสัตว์ก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เราสามารถมองเห็นได้ ฉะนั้น กลุ่มเป้าหมายในการ อำนวยประโยชน์สุข ของผู้ที่ตื่นรู้แล้วที่เราเรียกว่าพระพุทธองค์ก็ดีพระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ดีเนี่ย มีขอบข่ายกว้างขวางมาก ไม่ใช่เพื่อมนุษย์เท่านั้น แต่เพื่อสัตว์ เพื่อเทวดา เพื่อมาร เพื่อพรหม ครอบคลุมหมดเลย ในพระพุทธคุณจึงมีคำพรรณนาพระพุทธคุณอยู่บทหนึ่งว่าสัทธาเทวมนุสสานังทรงเป็นครูของมนุษย์และเทวดา นี่แหละ พระพุทธคุณตัวนี้บอกชัดเจนว่ากลุ่มเป้าหมายของผู้ตื่นรู้แล้วเนี่ยกว้างขวางแค่ไหน
ปฏิบัติธรรมเหมือนเล่นกีฬา ปฏิบัติธรรมเหมือนกล้ามเนื้อ ฟังอย่างเดียวไม่ได้
ต้องลอง
<laughs> อ่าน หนังสือว่ายน้ำจมน้ำตายนะฮะ
เออเออใช่ใช่อ่านต้องไปไหว้
คุณอ่านธรรมะมาหมดแหละสุดยอดเลยเอาผู้หญิงแก้ผ้าสวยๆเดินให้ดู
เออ <laughs> เออ
เห็นนะ เอาเงินไปยั่ว
เออ
หลงสีกาเนี่ยไม่ใช่แล้ว
เออต้องมาฝึกจริงๆค่ะ
ต้องฝึกอย่างต่อเนื่องนะ ถ้าพักผ่อนเอื่อยๆก็ต้องกระเริงมันใหม่อีก
แล้วคนที่ทำงานเยอะๆไม่มีเวลาทำไงอาจารย์มันจะฝึกยังไง
โอ้โหคนงานเยอะนั่นแหละ แบบฝึกหัดปฏิบัติธรรมเยอะมากเลย
ยังไงอาจารย์เอาไปฝึกยังไง
เอ้า ก็ลูกค้ากวนตีนก็หายใจลึกๆ มองเขาอย่าง unconditional love ยิงคำถามลูกค้า
อืม
เปลี่ยนลูกค้าเป็นโค้ชชี่ คุณลูกค้ารู้สึกยังไงกับสินค้า คุณลูกค้าคิดว่าทำนี้ยังไงต่อ แล้วคุณลูกค้าทำยังไง
แล้วถ้าเป็นเจ้านายล่ะคะ
เจ้านายก็เหมือนกัน เจ้านายคิดอะไรอยู่ เจ้านายอยากเรื่องนี้สำเร็จ เจ้านายคิดว่าเจ้านายควรทำยังไง
อืมไม่ได้ไปตอบโต้ไม่ได้ไปเอาชนะ
ไม่มีตอบโต้เขาเรียกว่า dancing with coachee ธรรมะมันปนอยู่กับทุกอิริยาบถ
ค่ะ
ธรรมะมันปนอยู่กับทุกการทำงาน อาจารย์พุทธทาสพูดตลอดเลย
ค่ะ อ๋อ
ธรรมะคือหน้าที่ ธรรมะคือการทำงาน
อืม
หน้าที่ดูแลพ่อแม่การงานเต็มไปหมด อาจารย์พุทธทาสท่านสอนไว้เยอะ
ค่ะ ก็เรียนรู้จากการฟังแล้วเอามาทำแค่นั้นแหละแล้วก็
ฝึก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  แล้วก็ล้อมวงคุยกันบ้าง ไปหาบัณฑิตบ่อยๆ
เออ มีเพื่อนมีเพื่อน
สายหลวงปู่มั่นเนี่ย อย่างผมก็สายพระป่าหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ย
ไปหาหลวงพ่อกล้วยอะ
ต้อง ไม่ทิ้งครูบาอาจารย์เกิน2 ปี
โห
ไม่งั้นจะหลงตัวเอง
อืม